หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับอนาคตของคลีวีน เคลเลเฮอร์นายด่านเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของเราที่ส่อแววกำลังจะอำลาสโมสรไปในอนาคตอันไกล เมื่อเขาก้าวขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นจนเบียดแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมือสองมาจากอาเดรียนผู้รักษาประตูจอมเก่าได้สำเร็จและเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลผงาดคว้าดับเบิลแชมป์ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศทั้งรายการ เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ทว่าบทบาทของเจ้าตัวในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ เมื่อลิเวอร์พูลชิงตกรอบฟุตบอลถ้วยไปก่อนแบบเรียบวุฒทำให้เขาไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมืออย่างที่มันควรจะเป็นและไม่สามารถที่จะเบียดแย่งตำแหน่งกับทางอลิสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมได้ ครั้งหนึ่งทางเยอร์เก้น คล็อปเองก็เคยเอ่ยปากชื่นชมเขาด้วยซ้ำว่าเคเรเฮอร์คือผู้รักษาประตูมือสองที่เก่งที่สุดในโลกแต่เจ้าตัวก็ต้องการโอกาสลงเฝ้าเสามากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นั่นทำให้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งได้ออกมายืนยันก่อนหน้านี้แล้วว่าเคเรเฮอร์เตรียมอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของเขา นั่นทำให้มันมีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่พร้อมจะรับเซ้งเขาไปใช้งานต่อไม่ว่าจะเป็นทางไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดที่ต่างก็แสดงความสนใจเข้ามาอย่างจริงจัง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก Independent สื่อชื่อดังแดนผู้ดีก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เองก็ได้หันมาให้ความสนใจในตัวมือเก่าวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ด้วยเหมือนกัน ทั้งนี้พวกเขากำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ที่มีอนาคตไกลเพื่อไว้เป็นตัวตายตัวแทนของอูโกยอริสนายด่านมากประสบการณ์ที่ปัจจุบันรั้งเป็นมือหนึ่งของทีมและอนาคตของเขาเองก็เกิดความไม่แน่นอน ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่กำลังจะย้ายออกจากทีมกันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูฝั่งนักเตะที่มีโอกาสจะตบเท้าเข้าสู่ทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของไบรตันที่สโมสรของเรากำลังเจรจาเดินหน้าอย่างหนักเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีม ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ออกมายืนยันอีกเสียงแล้วว่านี่คือเป้าหมายลำดับต้นๆของทีมเราสำหรับการเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าที่น่าสนใจออกมาเมื่อทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่จากประเทศอังกฤษก็ออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งข้อมูลที่มีความสำคัญ นั่นก็คือการที่ตัวของแม็ค อัลลิสเตอร์นั้นมีเงื่อนไขที่จะทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้แม้ปัจจุบันยังเหลือสัญญาผูกมัดกับทางไบรตันยาวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตามที อย่างไรก็ตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาดังกล่าวนั้นอาจจะไม่ใช่รูปแบบเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเหมือนที่เราคุ้นเคยกันแต่เป็นอะไรที่มีความซับซ้อนมากกว่านั้นซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ทางไบรตันได้ผูกเอาไว้ มันเป็นที่เข้าใจกันว่าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์มีเงื่อนไขในสัญญาที่จะทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้ออนสตีนระบุ มันเป็นเงื่อนไขที่จะช่วยเรื่องการย้ายทีมและนั่นก็ทำให้ความสนใจในตัวเขามีมากขึ้น แม้กระนั้นมันก็ไม่ใช่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาแบบทั่วไปที่สโมสรอื่นใช้กันซึ่งจะทำให้นักเตะมีอำนาจต่อรองในการย้ายทีมได้แต่มันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองให้กับทางไบรตัน ด้วยเหตุนี้ทำให้มันยังทราบผลได้ยากและมันก็ไม่มีข้อตกลงให้แม็ค อัลลิสเตอร์ย้ายออกจากถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียมนั่นเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทีมของเราต่อเนื่องกันไปเลย เมื่อเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนพาไบรตันบินสูงขึ้นมาเกาะกลุ่มหัวตารางของพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้ขณะเดียวกันผลงานระดับทีมชาติกับทีมชาติอาร์เจนตินาเองก็โดดเด่นอย่างยิ่ง หลังจากเขาเป็นแกนหลักสำคัญในแดนกลางของพวกเขาที่ช่วยให้ทัพฟ้าขาวผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา นั่นทำให้นอกจากลิเวอร์พูลของเราแล้วแม็ค อัลลิสเตอร์ยังได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรชั้นนำของยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทีมเงินถุงเงินถังอย่างทางเชลซี หลังจากท็อดโบลี่เจ้าของสโมสรต้องการการเปลี่ยนแปลงภายในทีมเมื่อทำผลงานได้อย่างตกต่ำจนน่าใจหายและเขาก็เชื่อว่าแม็ค อัลลิสเตอร์คือคนที่เหมาะสมในการเข้าไปเปลี่ยนแปลงแผงกองกลางของพวกเขา ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากฟุตบอลลอนดอนสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าในตอนนี้สถานการณ์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องนี้ เมื่อเชลซีลดทอนความสนใจในตัวของทางแม็ค อัลลิสเตอร์ไปแล้วหลังจากผู้บริหารของสโมสรของพวกเขาเชื่อว่าโอกาสที่จะตัดหน้าลิเวอร์พูลในการคว้าตัวครั้งนี้มีไม่มากนัก นั่นทำให้พวกเขาพร้อมจะเบนเป้าไปหานักเตะเป้าหมายรายอื่นที่มีโอกาสมากกว่าแทนดีกว่ามานั่งเสียเวลากับดิวที่ทางฝั่งหงแดงเองก็มีการเดินหน้าจนมีความคืบหน้าไปมากแล้วนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้เรามาดูทางฝั่งแกรี่ เนวิลล์อดีตแบ็คขวากัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ออกมาสนับสนุนทางเยอร์เก้น คล็อปป์เลยว่าควรจะได้งบประมาณในการทุ่มเงินซื้อตัวนักเตะเข้ามายกระดับทีมอย่างน้อยเป็นแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์สองคนในช่วงซัมเมอร์ เยอร์เก้น คล็อปป์จำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนนะเนวิลกล่าวเขาได้รับการสนับสนุนเมื่อหลายปีก่อนตอนที่พวกเขายังทำผลงานในลีกได้ไม่ดีและต้องผลักดันตัวเองในตลาดซื้อขายนักเตะ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาจะต้องทำอีกครั้งในซัมเมอร์นี้เพราะสโมสรอื่นๆเองก็จะลงทุนเหมือนกันจุดเด่นของเยอร์เก้น คล็อปป์ตลอดหกหรือเจ็ดปีที่ผ่านมาก็คือคุณภาพในการเล่นฟุตบอลของเขาแต่มันก็รวมถึงการเสริมทัพที่แข็งแกร่งด้วยเขาสามารถซื้อนักเตะส่วนใหญ่ได้ในราคาที่ไม่แพงจะเว้นก็แค่เพียงอลิสัน เบเกอร์ เวอร์กิล ฟานไดค์และดาร์วิน นูเยส แต่คุณลองมองดูคนอื่นๆ เดียโก โชตา โมฮัมเหม็ด ซาลา ซาดิโอ มาเน่ และแอนดรู โรเบอร์สัน พวกเขาเหล่านี้ค่าตัวไม่มีใครเกิน สามสิบ หรือ สี่สิบ ล้านปอนด์เลยนะ ทว่าพวกเขากลับทำผลงานได้อย่างสุดยอด นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องแสดงให้เห็นอีกครั้งแต่แม้จะพูดอย่างนั้นมันก็ถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลจะต้องทุ่มเงินอย่างจริงจังกับนักเตะอีกสักสองคน เยอร์เก้น คล็อปป์คอยปกป้องเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาในแง่ของการใช้เงินใช่เลยมันดูเท่มากนั่นก็คือสิ่งเดียวกันกับที่ทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้ทำให้กับตระกูลเกลเซอร์ คล็อปป์ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดมีความรอบคอบแต่ได้ผลสัมฤทธิ์สูงเขาไม่เคยตื่นตระหนกพวกเขารอคอยนักเตะที่ต้องการซึ่งมันเป็นแนวทางที่เหมาะสมที่พวกเขาใช้มาโดยตลอด ดังนั้นผมไม่คิดว่าเขาจะไปทุ่มเงินแบบไร้เหตุผลในตลาดซื้อขายแต่หากมันมีนักเตะที่เขาต้องการสโมสรก็พร้อมจะทุ่มเงินเหมือนกันแล้วมันก็จำเป็นจะต้องใช้เงินมหาศาลเพื่อนำพวกเขากลับไปสู่จุดที่ควรจะเป็นเขาสมควรจะได้รับสิ่งนั้น เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของเอริค เทน ฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ประกาศเลยว่ายังไม่ได้มองลิเวอร์พูลอยู่ในสายตาสำหรับการแข่งขันแย่งชิงท็อปโฟร์แม้ว่าในตอนนี้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะฟอร์มแรงขึ้นมาคว้าชัยชนะมาหกเกมติดต่อกันและบีบช่องว่างระหว่างพวกเขามาเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวแล้ว สถานการณ์ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยเทนฮากกล่าว หากเราสามารถคว้าชัยชนะได้มันก็จะทำให้การคว้าท็อปโฟร์ของเราง่ายมากขึ้นด้วย เราต้องการชัยชนะสามนัดจากสี่เกมสุดท้ายดังนั้นทุกอย่างยังคงอยู่ในมือของเราและเราก็มีความเชื่อมั่นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับลิเวอร์พูลเลยสักนิดมันอยู่ที่ตัวของเราเองต่างหาก หากคุณมองดูตารางคะแนนพวกคุณจะเห็นว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถทำอะไรกับเราได้ทุกอย่างยังคงอยู่ในมือของเราเหมือนเดิมมันขึ้นอยู่กับเราที่ต้องโชว์ฟอร์มออกมาให้เห็น หากเราเล่นได้ในแบบที่เราต้องการหากเราสามารถดึงมาตรฐานของตัวเองกลับมาอย่างที่มันควรจะเป็นเราจะสามารถเดินหน้าคว้าชัยชนะได้มากมายดังนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจทีมอื่นหรอก ทั้งหมดที่เราต้องทำก็คือการมองดูมาที่ทีมของเราเองจากนั้นก็หาแนวทางที่เหมาะสมในการคว้าชัยชนะเราก็จะต้องพยายามกลับไปสู่ระดับการเล่นของเราอีกครั้งแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะทำแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ